สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ผมนาย KLPPKS นะครับก็ หลังจากที่เอาเหล็กไปค้าของเหล็กนะครับเออวันนี้อยู่กับ Minecraft Pixelmon นะครับ part ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับ ที่ผม cast โปรเจกต์ Hexxit ไปแทนนะครับ ก็ ตอนนี้ถ่ายถึง part ที่หกแล้วมีปัญหาคอมดับแล้วเปิดเกมไม่ได้นะครับกำลังลงใหม่อยู่อาจจะ lag บ้างนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณโมโมทันรอสเกมชาแนลครับ เฮ้ยตอนนี้เสียงค่อนข้างจะไม่มี feel เลย แต่ว่าขอมาพูดเกี่ยวกับ ตารางดีกว่าตารางตาราง อือหือ อะไรนะ คือ มีคนถามเขามา เขาบอกว่า พี่ไม่อัดโปเกมอนแล้วเหรอ มาอัดอันนี้ก่อนแล้วค่อยอัดโปเกมอน ผมติดตามพี่ทุกวันนะครับ ผมก็เลยบอกว่า ถ้าตามที่ผมคิดไว้เนี่ย วันจันทร์ถึงพุธเนี่ยจะเป็นเฮกซิตนะ ถ้าโปรเจกต์นี้ยังอยู่ วันจันทร์ถึงพุธจะเป็นเฮกซิต วันพฤหัสถึงเสาร์จะเป็นพิกเซลมอน วันอาทิตย์นี่ตามใจผมนะ พี่จะตายหรือไม่ก็ตาม เลควีด ครับผมก็ตาม request เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะตามอารมณ์ อยากอัพวันไหนก็อัพ <laughs> ไม่รู้สร้างไอ้นี่ไว้ทำไม แค่พูดเฉยๆให้มันดูแบบ เออ ดู ดู อืม เพราะว่าเวลาไข่ไก่ออกมาเนี่ยมันพ่นแล้วมันติด ก็เลยเปิดทาง เห็นไหม เห็นยังตะเกีย ตะกี้ไข่ไก่มันลั่นไปหนึ่งอันแล้วพี่ไม่เห็นเนาะ นี่มีไข่ไก่หกอันแล้วครับตอนนี้ พี่หมอ ฮัลโหล อยู่พี่หมอเงียบอะ พี่หมอครับ โอเคครับ โชะ อืม อืม เอ่อแอมอืมเอ่อ แอม หกเกิดสอง อ่ะ อืม อ่ะ อืม เอ็ม เอ็ม สวัสดี <laughs> อีกแล้ว ประจำเลยคนนี้ เปล่าครับ ประจำเลย ประจำ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ต่อไปเถอะ ผมกำลังเงียบเหงาอยู่ อืมอืมอืม ไม่เป็นไรพี่เขามาเป็นขาประจำอยู่แล้วไง พี่ได้ไข่ไก่มันอะ เฮ้ยมันกำลังจะยิงแล้วอ้าวติดมือผมอีกแล้ว โอ้ยล่วง อันอันนั้นทดลองมันของทดลอง เสื้อผมครับ เซอร์มอนพิชิตให้ได้ โดนลุงพี เออลุงพีจัดการ ฮะเนี่ยยิงอีกแล้วครับ ลงตุบลงตุบ ใครขวดชิงชุงทาง พูดอะไรวะเนี่ย โจ๊ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรามาฟรีสไตล์ครับทำอะไรก็ได้ไม่มีเป้าหมายแล้วเจ็ดสิบเจ็ด part แล้วเบื่อเซ็งหาเทพก็หาไม่เจอ อืม จริงๆก็ควรจะไปเก็บเวลไง เรือ ไม่ใช่อีกเวอร์ชันหนึ่งอีกเวอร์ชันหนึ่ง สามจุด สามจุดสามจุดห้ามีฮะเดี๋ยวครบ part ร้อยแล้วค่อยเปลี่ยน อาจจะเลื่อนไปแปดสิบไงแปดสิบ แปดสิบก็พอมั้ง เรือหันสามมันยังทำไม่เสร็จเลยพี่โมะ เรามีเรือหันเรือหันสามเวอร์ชันทูอยู่นะพี่โมะ ฮะโอเค Good evening Good evening Good evening พี่โมอยู่ไหนวะต้องทีพีกันเลยครับ นี่มันบ้านพี่โมนี่นะ ทำอะไรอ่ะ พิกเจอร์มอนพีชีไทยได้ อีกแล้ว เฮ้ยพี่ลิกกินอะไรครับอยากกิน ป๊อปคอร์น พี่โมเอาไข่ไก่ผมไปชิ้นหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา เสียงน่าเชื่อถือเหลือเกิน เป่าไมค์ไง ฮัลโหล ฮัลโหล เออเย้ พี่เล็กครับ มีไมค์อะไรแนะนำไหมครับ อยากซื้อไมค์ใหม่ เอาเป็นคอนเทนเนอร์ครับ เอาเป็นตู้คอนเทนเนอร์แล้วกัน <laughs> เลสควอดบอกควอดอะนะ มี มีมั้งน่าจะลงนรกไปแล้วนะ จับให้ได้ แซลมอนพีชีให้พี่โมครับทำอะไรอ่ะ พี่นะ เนี่ยนะอะไร น่าจะลงนรกไปแล้วนะฮะกับ part โง่ๆของผม part หนึ่งที่กระโดดลงข้างใต้ ตอนนั้นลืมไง ตอนแรกผมคิดว่าตั้งแล้วนะ ปกไม่ไม่ไม่ปกติตั้งแล้วไง อ่ะอาจจะเป็นภาภาวะลืม คล้ายกับสภาวะตาย นะครับ เฮ้ย เราต้องเกมรูก่อนสิ อ่า เรียบร้อย เออว่ะ รู้แล้วทำไม ลืมแล้วทำไมมันตาย ที่แท้ไม่ได้ตั้งใน Nether ทำไมพี่โมชอบด่าผมอย่างเงี้ยฮะ ฮะ ฮะ ไม่ เออ ถูกต้อง พี่โมผิดไง ผิดอยู่แล้วด่าผมว่าควายเนี่ย ไอ้ไฟ เออ อันนี้ค่อยน่าฟังหน่อย นั่นดิ อ๋อ อันนี้ก็ดูเพราะอยู่นะ เพราะ เพราะ ไพเราะเพราะกระดิ่งแมว แปลกๆเนาะ หืม ขี่หายดีกว่าไหม ขี่หาย <laughs> ติด ติดนี่คือแบบ อืม อ่ะ แบบ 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 <laughs> นี่มันไข่ไก่ห้าลูก มันจะไข่ก็ไม่รู้ มันติดอะไรวะ ผมโยนทิ้งไปละ เราจะทำ เฮ้ย กระดูก เฮ้ย พี่หมอ ไข่ผมเริ่มลาวแล้ว ไม่ ไม่ใช่ ไข่โปเกมอน <laughs> พี่หมอทำไง อ๋อ โอ้โห โอ้ โอ้ รู้สึกเป็นการสนับสนุนกันที่ดี มาเราไป Nether นะ Nether มันไม่มีอะไรสนใจ น่าสนใจเลยพี่ ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลย Game rule จบ อืม เรียบร้อย ไม่ใช่ปัญหา เฮ้ยนี่มันจุดตายล่าสุดของผมปะน่ะ มีเส้นแสงเลย เนี่ยตาย จุดตายล่าสุดของผมอยู่ตรงนี้อะพี่ เนี่ย เนี่ยกระโดดตกลาวาตรงนี้แหละ เฮ้ยพี่ มันมี monster อะ ผมเจอปราสาทแล้ว พี่โมทีพีมาเร็ว เร็ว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  มีเสียงสลามด้วยมันแปลกจังไม่เหมือนครั้งที่แล้ว เกมรู้แล้วครับเกมรู้เกม พี่โมทีพีมาเลย ทีพีมานี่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 เห็นละ นี่นี่นี่อ่า ระวังนะ นี่เห็นอยู่ข้างล่างนี่ไง ลบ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  เอาลงไปเลยเหรอ เนี่ยทำไมมีมอนด้วยวะ เฮ้ยลงมาข้างล่างแล้วกันเนี่ย อู้ชิบหาย เออเออ อุ้ยมีพิกซอมบี้ ใจเย็นใจเย็น อุ้ย นี่มันตัวในตำนาน แปลกจังทำไมมันมีวะ เป็นไรอ่ะ เฮ้ยสเกลอ่ะ นู่นอ่ะอยู่ข้างหลัง ดาวยิงกันเองอีก ตาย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  โอ้โห ใจเย็น โอ้โห โอ้โหทำไมมัน monster เยอะอย่างงี้ อู้พ่นไฟมาใส่ผมแล้วอู้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็น ทีพีมาเลย เนี่ยมันทีพีข้ามโลกได้ ระวังนะ มันจะพ่นมาแล้ว วูบหลบโอ้โหเฉียดตูดไปนิดนึง มาเลย อือ อือ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโดนนะ โอ้โอ้โอ้จัดการตรงนี้แปะไฟ มันแปะไฟไม่เห็นช่วยตรงไหนเลย เอื้อตาย เดี๋ยวผมทีพีหาก่อน มาแล้ว อู้อู้ใกล้ตายป่ะเนี่ย ไหวไหมมีอาหารนะ อ๋อมีด้วยเหรอวะ อู้อู้เจ็บ เราจะต้องมี safeguard safeguard นี่เรามีตรงกลาง บุกโอ้โอ้ แม่งยังไม่ทันบุกก็เจ็บแล้วเนี่ย บุกอือ โอ้โอ้จะตายแล้วหนีแล้ว ตายแล้ว ทำไมทีพีไม่ได้ เกือบตาย เอาพี่โมมาแล้วนี่ ฮึบหลบ ให้เปิดหัวเปิดหัว นี่เปิดตูด เราจะได้ขึ้นมาข้างบนได้ นี่ ไป อ๋ออีกแล้วไอ้เหี้ย รุนแรงเหลือเกินรุนแรงเหลือเกินรุนแรงเหลือเกินเรียบร้อยเคลียร์ แต่ไฟมันก็ไม่ช่วยเนาะ มันเกิดแล้วน่ะ อุ้ยตรงนี้เป็นอะไรวะไม่มีอะไร ปั๊มไงมันจะโดนยิงเอานั่นน่ะ อืม เฮ้ยเราต้องลุยให้สุดก่อน ไปฝั่งนู้นบ้าง เปิดประตูเมืองยัดเค โอ้โหเปิดประจัน ประจันหน้ามัน จะตายแล้วโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือหลอดหนึ่ง ไม่พี่โมดูโหดเฮ้ยอย่าตีพริกนะอู้อู้มันเดินมาโอ้อู้ เอื้อตาย ต้องรีบทีพีไปหาพี่โม โชะมาแล้ว เออ บังเกอร์บังเกอร์ เฮ้ยไปบังเกอร์ใกล้ๆนี่ใกล้ปะวะ มา ถึงแล้ว โอ้โหรู้สึกมันจะเยอะกว่าเดิม มืดนะเนี่ย เอา ได้ระหว่างทาง อูฝั่งนู้นพิกซอมบี้เต็มเลย อืม ไปไปทางขวาก่อนนะ นี่นี่ ป้อมปราการ อู้ ผมสามมายืนบังให้ระวัง อู้เยอะเยอะเยอะใจเย็นใจเย็นติดพิษด้วย โอ้โหทีเดียวเลย เอาค้าง สุดท้ายแล้วจะตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย อืมอืมอืม อืมอืมเอาหลุดครับ พี่มอสหลุดไหม เหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ แต่มันมีคนชื่อ เคไปเคจอยอยู่อะ เจ็บหายแล้ว โอเคนะสำหรับ Minecraft Pixelmon สำหรับ part ที่เจ็ดสิบเจ็ดต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับ บาย กดผิด